สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ใต้โรงรถเด้อค่ะ กับเมนูส้มตำผักหลายๆ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ นำกัน ส้มตำทะเลค่ะทุกคน ใส่หอย ใส่ปู ใส่กุ้ง โอ้ย นัวนัวนัว <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ ใส่หอยแครง นี่หอยกุ้งค่ะทุกคน ปูม้า นัวนัว มาจากบุรีรัมย์ค่ะ พาลูกเนาะค่ะเนาะ เทิงลูกเทิงหลาน เทิงสามีล่ะค่ะ ไปเที่ยวห้างค่ะ ไปกินข้าวห้างบุรีรัมย์ ไปกินพิซซ่า <laughs> สามีเพิ่นอยากกินพิซซ่าค่ะทุกคน มาฮอดแล้วเพิ่นก็หนีไปนอนเนาะค่ะเนาะ ขับรถเมื่อย ลาวขับรถเมื่อย แต่ว่ายายเพ็ญน่ะเมารถ <laughs> เมารถ เพราะว่า ปกติแล้วยายเพ็ญสิขับรถเนาะค่ะเนาะ ทีนี้บ่ได้ขับแล้วไปนั่งไหมคะทุกคน ผู้ใดเป็นคือยายเพ็ญบ่ บ่ได้ขับแล้วไปนั่ง มันเมื่อยค่ะทุกคน เมื่อยรถ เมารถ ถ้าขับบ่เป็นหยังเลยค่ะยายเพ็ญ อ้าย คือเป็นจั่งซั้น ส้มตำทะเล แก้เมารถเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง กินไปคุยไป นัวนัวนัว ผักกะเดามัน ขมอยู่ ขมน้อยๆ ขมบ่แฮง นัว มื้ออื่นก็สิเป็นวันเกิด วันเกิดสามีทุกคน มื้ออื่น แต่ว่ายายเพ็ญน่ะ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซอร์ไพรส์ จั่งสิเซอร์ไพรส์ลาวได้ทุกคน เพราะว่ากระดิกตัวไปไสบ่ได้ค่ะทุกคน พลิกตัวไปไสคนเดียวบ่ค่อยได้ ลาวสิถามไปไส ถามละเอียดยิบเลยค่ะทุกคน คือไปไสลาวต้องไปนำจั่งซี้ไหมคะทุกคน เวลาไปจับจ่ายซื้อของเนาะค่ะ จะไปนำกันจั่งซี้ไหมคะ ถ้าสิปลีกตัว <laughs> ไปคนเดียวลาวสิถามทันทีเลยค่ะทุกคน ว่าไปหยัง ลาวเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฒ่าแล้ว <laughs> คนเฒ่าได้เมียงาม <laughs> เว้าหัวเนาะค่ะเนาะ คนเฒ่าได้เมียงาม กะสิมีหึงๆ แหน่เนาะค่ะเนาะ <coughs> ยายเพ็ญน่ะคิดอยู่นี่ว่าสิเซอร์ไพรส์แบบใดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่ากินแล้วนี่ คุยกับพี่กับน้องแล้ว ยายเพ็ญสิไปเข้าไปในตัวเมือง เบิ่งว่าสิได้ไปบ่ค่ะทุกคน เลยบ่ฮู้ว่าสิเซอร์ไพรส์ลาวแบบใด เพราะว่าไปไสก็ยาก ลาวสิถามไหมค่ะทุกคน ถามละเอียดเลยค่ะ แต่ถ้าไปกับลาวนี่บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าไปกับลาวเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ มันก็บ่แม่นเซอร์ไพรส์เนาะทุกคน <laughs> เบิ่งว่าสิไปได้บ่ คุยกับลูกสาวอยู่ ว่าสิเอาจั่งใดดี งานวันเกิดลาวมื้ออื่น แม่ลูกคุยกัน กำลังวางแผนกันค่ะทุกคน <laughs> นัว ทั้งมือทั้งช้อน นัว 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 ปูม้าเนาะค่ะเนาะ ปูม้า กินคนเดียว ไปได้อาหารทะเลมาหลายอย่าง เราอยากกินพิซซ่าเนาะ สามียายเพ็ญอยากกินพิซซ่า ทั้งลูกทั้งหลาน แต่ว่ายายเพ็ญเนี่ยกินบ่แล้ว สุดท้ายก็บ่ม่อมตำบักหุ่ง <laughs> แดดฮ้อนค่ะทุกคน หนาวแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ หนาวบ่โดน ฮ้อนมาอีกละ จั่งใดเนาะ วันเกิดสามีปีนี้เนาะ เดี๋ยวจั่งใด ปกติแล้ว ก่อนๆ ที่ผ่านมากะ ลาวก็บ่ได้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ วันเกิดลาวนะทุกคน นี่กะ ปีนี้กับศพกับว่าลาวก็เสียแล้ว ลาวอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็อยากสิเซอร์ไพรส์ลาวจั่งซี้แหมค่ะทุกคน แต่ติดที่ว่ายายเพ็ญน่ะออกนอกบ้านน่ะออกยาก <laughs> ออกยากค่ะทุกคน กำลังคิดอยู่ค่ะนี่ ปรึกษากับลูกสาวสองคน ว่าเฮาจะเอาจั่งใดดี <laughs> กินแล้วแล้วยายเพ็ญก็สิออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปสั่งนั่นสั่งนี่จั่งซี้แหมค่ะทุกคน มื้ออื่นก็สิให้ลูกสาวไปเอา เบิ่งว่ายายเพ็ญสิได้ไปบ่ นัว ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกตลอดมาเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ อู้ นัว นัวค่ะทุกคน ก็จะได้เบรกก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญจะขอโตหาทาง <laughs> ขอโตหาทางที่สิเข้าโตเมืองค่ะทุกคน เบิ่งว่ายายเพ็ญสิไปได้บ่ค่ะทุกคน มื้อนี้สิไปสั่งนั่นสั่งนี่สั่งของมาเตรียมงานนี่ค่ะทุกคน งานวันเกิดลาวนี่แหละค่ะ เบิ่งว่ายายเพ็ญสิเซอร์ไพรส์ลาวได้บ่เนาะค่ะเนาะ สิไปได้บ่ เพราะว่าลาวสิถามยายเพ็ญละเอียดยิบเลยค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย